สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะ
จะพาแม่
พาแม่
ไปเก็บ
เก็บ
บักทันป่าครับ
ปลาคันปลาครับ
ไปเก็บหยังก่อนลูกล่ะ
ปลาคันปลาครับ
ทันป่าครับ ไปกันเลยครับ
โอเคครับ
ค่อยๆไปเด้อลูกน้อย
อุ้ยตายแน่ตายแน่
<laughs> ตายแน่ตายแน่ สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้พาน้องไอดาไปปั่นจักรยานเล่นเนาะพี่น้องเนาะพูนเสียงเขาเฮ็ดถนนนึใดบุพี่น้องดังดัง สิพากันลูกชายไปออกกำลังกาย แล้วก็สิไปหาเก็บบักทันป่านำพี่น้องทันป่ากำลังออก กำลังสิเริ่มสุกพี่น้องกำลังสิกินส้มแซ่บๆ ไปนำกันเลยจ้าพี่น้อง ไปเก็บบักทันป่านำแม่ดาเด้อจ้า
ร้อนมากเวลา
อยู่ในร่มไง
ไอ้ด้าน้อยก็ไอ้ด้า
ไปเก็บในร่ม
ร้อนเหมือนกันเวลา
ก็จอดไว้ในร่มไงลูก
ของร้อนเลยสั่งเลย
นี่เอาลูกสุกมันเห็นไหมอุ้ยพี่น้อง
ที่
พ้อบักทันป่าแล้วคุณน่ะ ต้นนี้หวานคักแล้วก็ต้นหน่วยใหญ่ได้พี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะ เฮ้ย พี่น้องดกดก
อันนี้เป็น
น้องไอดาซิมเบิ่งนะอันนี้ลูกดิบมันไม่อร่อยหรอกเขาต้องกินลูกสุกๆ
โอเค
ต้องเก็บลูกสุกๆลูกดิบๆนั้นให้แม่ไปกินกับ
อยากลองกับอันนี้นะ
น้ำปลา กินกับน้ำปลาไงลูกดิบๆมันนะ
ไม่อร่อยตอนนี้
นี่นี่นี่
มัน เปลือกมันยัง
พี่น้อง มันยังไม่สุกใช่ไหมคะ ใช่ไหม
อุ้ยที่นี่มีสุก
โอ้สุกมันหล่นใส่ดินไม่เอาเก็บเอาลูกที่อยู่บนต้น อ่ะถือตะกร้าด้วยค่ะ นี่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 ช่อนี้นี่นี่ นี่ นี่ ตรงหัวนี่ นี่นี่นี่เก็บเอาให้หมดเลยนี่
มันไม่กิน
ใส่ตะกร้าเลย เออเอาลูกแดงๆมัน
อยากกินได้ไหม
ได้
อยากกิน
ลองชิมดู
อร่อยไหม
กัดดูสิคะ
ไม่ต้องออกเปลือกมัน
ไม่ต้องค่ะ กัดเลย
เอได้เฉยๆอยากเอาออกจะได้รู้มีอะไร
ค่ะโอเคค่ะ
ไหม
ได้ค่ะ
เวลาจะมีเจ
ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่ามันแข็ง
จะไม่อร่อยเลยครับ
นั่นนะเอาเห็นไหมเปลือกออกแล้วไหนดูซิให้พี่น้องดูหน่อยค่ะ เออ นั่นไง
ลองกิน หวานมาก
เอ้ยหวานเก็บเอาเก็บใส่ให้แม่แม่จะไปกินกับน้ำปลา มึงเนี่ยพี่น้องดกดกดิมึงเนี่ย เป็นก้อนเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่พุ่นน่ะ หลายหลายบักทันป่า เบิ่งพี่น้องจะให้เบิ่งพุ่นน่ะ
มันไม่เป็น มันนิดหน่อยมัน
มันหวานนิดหน่อยไม่เป็นไรแม่ชอบกินเปรี้ยวๆหน่อยเก็บให้แม่เลยอ่ะไปเอาใส่ทำไมนี่ เอานี่เก็บเนี่ยจับไปแล้วก็ จับกิ่งมันไว้แล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดเลยค่ะเออจับไว้ เก็บไว้ไว้ค่ะจะได้เสร็จไวๆชุบชับชุบชับเลย
อยากเล่นกับอันนี้ดู อุ้ยสวยมาก ลูกสวยมาก ป้าโท
ปาดโทสมาดกคักแถวติเอาไม่เอาอันหล่นเยอะแยะ ปาดโทสมาดกคักแถวติลูกละ เอิ้นพี่น้องมาเก็บน้ำหน่อยครับ พี่น้องครับ
พี่น้องครับมากินน้ำ
มาเก็บมาเก็บ
<laughs> มาเก็บน้ำไอด้าด้วยครับ
บักทันป่าครับ ป่าได้ไหมลูกบักทันป่าครับ
อู้
บักทันป่าครับ
บักทันป่าครับ
เอาเร็วๆเก็บแค่กิ่งนี้มันก็จะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย
อุ้ยป้าโท
ปาดโท
ทุกที่เลยที่นี่
หลายคักหลายแน่เนาะ ย่อยย่อยซ้ำสะเลยบัดนี้ลูกละ
สวยที่นั่นสวยมาก
ว่าเบิ่งย่อยซ้ำสะเลย
หน่อยหน่อยซ้ำสะเลย
ย่อยซ้ำสะเลย
ลูกเต็มเลย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ไอ้ด้าเห็น
เพิ่นน่ะ แมนเบิดเพิ่นน่ะไอ้ดากล้อง
ผมเห็นครับ
ผมเห็นครับ ผมเก็บเก่งมากครับ แมนเบิดพุ่นน่ะ หน่วยอากลากเลยพี่น้องเลย ดึงเอาดึงเอาเลยลูกละ แม่สิเก็บอ่ะถือไว้ถือกระต้าให้แม่แม่เก็บแป๊บเดียวก็เสร็จละ นี่มาเลยนี่
ที่นี่อีก
เออนี่เขาเก็บอย่างนี้นี่ ต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วไม่ต้องไป เก็บที่ไหนเลย แต่ลูกแตกๆมันไม่เอานะคะเอาแต่เลือกเอาแต่ลูกสวยๆมัน
เฉยๆเห็น <laughs> สีเป็นสีแดงคิดว่าเป็นสีแดง
ออกไปทางนู้นนู่นไปทางนู้น
ผมไม่เห็น
กำลังพอกินเลยพี่น้องกำลังอมเปรี้ยวอมหวานบ่ทันได้สุกเละคักนะ ผู้น้อยก็เก็บดีคักพุ่นนะ
โอ้ แม่ครับรอครับไอ้ด้าจะ
ครับ
เก็บเยอะ
จะเต็มตะกร้าแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเองอะ
เดียว
เก็บทุกปีต้นนี้
หนักเลย
โอ้ย ดกคักดกแน่เลย เบิ่งติล่ะ
ต้องออกเปลือกมันจะได้รู้มีอะไร ตัวอะไรอยู่นั่น
ใช่ ถือว่ามีตัวแมง ใช่ไหมแต่มันไม่มี
แมงมุม
ถ้าตัวไหนที่มันแข็งอะลูก ตัวเละๆ ที่มันสุกแล้วไม่ต้องเอา เพราะว่ามันจะมีตัวอะไรเจาะ เข้าใจไหมคะ อันนี้บ่มีลูกหลานเนี่ย ถ้าแข็งๆจังซี่
เจาะจมปก
ฮะ
เจาะจมปก
กินได้บ่ เทิงกินเทิงเก็บพี่น้องเอ้ย ไอ้ดา
ผมรู้ไอ้ดาเก็บที่นั่น
นี่หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องต้นนี้ หน่วยใหญ่ใหญ่เบิ่ง เอาตะกร้ามาให้หน่อย เร็ว เต็มมือแม่แล้ว ยกตะกร้ามาให้แม่หน่อยครับ เต็มมือแม่แล้ว เออ อ้าว
Touching head. ได้อยากปั่นจักรยาน ผมชอบจักรยานของ ผม
โอ้ย พอละพี่น้อง ต้นนี้พอแล้ว ไปหาเบิ่งซิมต้นใหม่นำพี่น้องเบิ่งแหน่ มันย่อยซ้ำสายมันหลายคักหลายแหน่เด้พี่น้อง สะออน สะออนนำแม่ดาบ่เบิ่ง จะเอาลงไปทำไมล่ะจักรยาน ไป ปั่นไปดูต้นนู้นน่ะ ดกกากสากอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งช่อนี่ยังคัก กำลังพอกิน ถ้าเละกว่านี้มันก็หวานเกินพี่น้อง มันต้องอมเปรี้ยวอมหวานจั่งแซ่บ น้องไอดาเอาอันจักรยานลงไปพู้นแหละพุ้น อันนี้เป็นหน่วยน้อยพี่น้อง กะดกคือกันพี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เออ เพิ่น ลองเบิ่งหน่วยน้อยๆ หาเทื่อมันแซ่บพี่น้อง แต่ว่าเคยเก็บต้นใหญ่แล้วมันแซ่บกว่าพี่น้อง มันหวานดี อันนี้ก็สิอมเปรี้ยวอมหวานแล้วนะ โอ้ย แดดออก แสบตาเลย เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ ย้อยซ้ำสะอยู่ คือกัน ต้นนี้กะดก พู้นพี่น้อง ให้เบิ่ง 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 พุ้นมันสูง เอามันบ่ได้พุ้น พุ้นน่ะ แม่นเบิดพุ้นน่ะ เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่ เอาบ่ถึงพี่น้อง พุ้นน่ะ สูงคัก พุ้นน่ะ แต่แค่นี้แม่ดาก็เต็มกะตาแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องนำทางเลาะบ้าน พาถีบไอ้ดาถีบจักรยานเล่นก็เก็บอันบักทันป่าไปนะ มีทุกต้นเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ แต่ต้นลูกหน่วยใหญ่หน่วยน้อย อะไรคะ เบิ่งพี่น้อง
อุ้ย
เป็นก้อน เป็นก้อน โอ้ย โอ้ย ตะเวน
แปลก เปลือกสวย
เบิ่งพี่น้อง เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่
มาดูอะไรสวยมาก
อะไรคะ สวยมาก
เปลือกสวย
ไหนอะ ลูกสุกมันไง ใช่ไหม
ดู
โอ้
สีแดงๆ
แกะออกดูสิ อร่อยไหม เด้อพี่น้อง ตาหน่ายคักบ่พุ่นน่ะ ย้อยซ้ำสะ ดกคักดกแน่ นี่อยู่เลาะหัวไอ้ดาเต็มเบิดเลยเด้พี่น้องพี่ พุ่นน่ะ กำลังสิสุกพี่น้อง แต่สุกเกินก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง มันเละ นี่ต้องกินส่ำนี้แหละ นี่กำลังพอดี นี่แม่นเบิด โอ้ย แม่ผู้พุ่น แม่นเบิดพุ่นน่ะ ตำๆ ก็แม่น พี่อีกแม่นเบิดพุ่นน่ะ เอ้ย นี่พี่น้อง เวลาแกะออกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ สีเหลืองอุยหุย แซ่บแซ่บหวานหวาน
หวาน
รสชาติกลมกล่อมคือจั่งอยู่ในห้างแหละพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นบ่กิน แต่แม่ดามัก รสชาติไม่แตกต่าง ถึงจะลูกไม่ใหญ่แต่ก็อร่อยได้ใช่ไหมครับ แซ่บคือกันพี่น้อง มึงสิพาไปเบิ่งทางพี่ แม่นเบิดเด้อพี่น้องพี่ นี่ พี่ สุกเต็มเลย หวานพี่น้อง หวานหวาน อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บครับ อุ้ย อีกแล้ว พี่น้อง แกะออกมาเนื้อเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ เนื้อเพิ่นเป็นแบบนี้เลยนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง หวานหวานเด้อพี่น้อง โอ้ย ที่สำคัญฟรีพี่น้อง ฟรี ทั้งเก็บใส่ถุง ทั้งเก็บกิน เต็มกะตาหมอกกอกเลยพี่น้อง ตำๆ หนึ่ง นี่ เก็บกินสุปี ต้นนี่มันต้นมันหน่วยใหญ่พี่น้อง หน่วยใหญ่แล้วก็หวาน เอาขึ้นมานี่ก็มากินซะนี่
หวานหวาน
แซ่บแซ่บหวานหวาน โอ้ย ได้จะจุ่มไปทำไมตรง อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้อง พันธุ์น้อยนี่ พันธุ์นี้จะเปรี้ยวมากหน่อย แต่ว่ากะแซ่บคือกันพี่น้อง เอาไปกินกับอันเกลือพริก กินน้ำปลาหวานแซ่บคักเด้พี่น้อง พุ่น ดกคือกันพี่น้อง แดงพุ่น ครับ ครับ ไปเลยก่อนแม่เลยลูก แม่ดู นี่พี่น้อง อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งพี่น้อง แต่หน่วยน้อย อันนี้สิแซ่บบ่แม่ได้ สิซิมเบิ่งกัน ซิมเบิ่งกัน พ้ออีกต้นหนึ่ง นี่หน่วยมันสิน้อยๆ ส่ำนี้พี่น้อง โตต้องกินสีแดงๆ มันจะได้หวานนี่ไง
ไอ้ดักก็กินสีแดงๆ แล้วก็ทิ้งสี
พุ่นน่ะ สุกเต็มอยู่พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย
อุ้ย ตายแน่
เป็นพวง เป็นพวงเลย เก็บขึ้นมา
มันกินไม่ได้
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ได้เต็มกะต่า ทั้งหน่วยน้อย ทั้งพันธุ์น้อย พันธุ์ใหญ่พี่น้อง หวานแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ สดๆ จากต้นเลยพี่น้อง มาเอาไปกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยสุกๆ มันก็กินหวาน หน่วยจังซี่มันก็กินส้มพี่น้องนี่ แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ สะออนสะออนพี่น้อง หลายคักหลายแน่ ดกคักดกแน่ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามช่องแม่ด้า CHANNEL เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย